สวัสดีครับ ผมชื่อเต้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งครับที่มีปัญหาเล็กสั้นขยันซอยนะครับ ตอนมีอะไรกับแฟนเนี่ย น้องชายผมมันเข้าไม่สุดครับ เข้าไม่ลึก แฟนผมเนี่ยไม่ร้องครางให้เลยครับ จนผมต้องขอให้แฟนร้องครางให้หน่อยครับ แต่แฟนบอกว่ามันไม่เสียวอ่ะ จะค้างได้ยังไง ผมนี่เจ็บจี๊ดเลยครับ ผมทนไม่ไหวแล้วครับ ผมเลยต้องหาตัวช่วยครับ ซึ่งผมหามาหลายตัวมากแล้วครับ ผมลองมาหลายตัวแล้ว มันไม่ work ครับ จนผมได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับ เป็นยานวดครับ ตัวนี้ครับ Balance O นะครับ ตัวนี้ครับช่วยนวดเพิ่มขนาดนะครับ ผมนวดแค่7 วันครับ รู้เรื่องเลยครับ ควยใหญ่ขึ้นเป็นลำเลยครับ แกะกล่องออกมานะครับ แล้วก็ มันจะเป็นอย่างนี้ครับขวดอย่างนี้นะ แล้วก็ วิธีใช้ก็บีบนะครับ ลงบนน้องชายนะครับ บีบไปเยอะก็ได้ครับ นวดประจำนะครับ เช้าเย็นหรือก่อนมีอะไรกับแฟนนะครับ ใช้เป็นเหมือนสารหล่อลื่นนะครับ นี่ครับ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นน้ำมันบางเบานะครับ นวดได้บ่อยนะครับ นวดได้ประจำเลย ผมนวดประจำเช้าเย็นนะครับ ทุกเช้าเย็น ทุกวันเลยครับ มันไม่เหนียวเหนอะหนะ มันไม่รู้สึกว่ารำคาญนะครับ มันไม่รู้สึกว่าไม่สบายตัวครับ มันบางเบามาก สบายมากครับ ใช้แทนสารหล่อลื่นได้เลยนะ ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับ ที่มีปัญหาเหมือนผมนะครับ เล็กสั้นขยันซอยนะครับ ตอนเข้านี่เข้าไม่สุดนะครับ เข้าไม่ลึกด้วย แฟนก็ไม่อยากจะค้างให้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วยได้ครับ